สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกกกจะพาย FC และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่บ้านคุณตาพงนะครับ คุณตาพงกับเลขมีที่มาเพิ่นไก่มาแล้วนะครับ ในงวดวันที่1มิถุนายน67นะครับ เพิ่นก็เน้นเลข2ตัว4คู่นะครับ เพิ่นที่ได้คู่ใดตัวจังใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่ได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
ฝันดี ฝันครบหมู่ครบพวกหลาย
โอ
เว้าเป็นง้งๆเว้าแนวใด
เยอะแยะ
มันจำบ่ได้
คืองงแต่ฝันดีจับบ่ได้เอง
นี่มันหลายตัวโพดเรียกผู้ใหญ่ใจดีเดี๋ยวนี้เนาะ
ว่ามาแล้วบ่
นี่เลย
งวดที่ผ่านมานี่ ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นให้มาข้าง
มันหลายตัวโพด
ที่
บนมี4994 0440 0990มาเลยเข้า90ข้างล่างมี8575 8777เข้าข้างบน90เอางวดนี้ว่ามาแล้วคือสิมาหลายตัวคุณตาเอาให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
มันมาหลายตัว
ได้ละ
นี่
เอา
งวดที่ผ่านมา
ว่าที่ผ่านมาเขา90นะครับ
90บนขนาดแยกบนแยกล่างเลยเด้
บนก็คือบนนะครับ บนเป็นบน
งวดนี้มันแยกบ่ตา
โอ้ในงวดที่ผ่านมา
น้ำกันเลย เป็นว่าน้ำกันเลย
อ๋อน้ำกันผู้อิมบ้าน
ครับ เข้า90ตรงๆ
แต่ว่าที่แน่ๆของเพิ่นว่า
ครับ
ซีมาเป็นไทย
ซี่ท้าย
ซีมาเป็นไทย
แสดงว่าเพิ่นสิบ่ให้กลับเลขแม่นบ่ ตา
กลับ แต่ให้กลับคือเก่า ถ้าอยากกลับแต่มันบ่แน่นอนนะ
อืม
เพิ่นบอกแต่ว่าบ่แน่นอนบ่ครับ
แม่นงวดนี้ บ่แน่นอน เพิ่นให้ แต่บนผู้มักล่างก็ลงล่าง แล้วเพิ่นให้แต่บน
เพิ่นให้แต่บนมาคือเก่า
เพิ่นให้แต่บน
แต่บนซี่เป็นไทย
เที่ยวนี้ แม่น <coughs> เบิ่งเด้อ กดสิ เฮ็ดให้เบิ่งเด้อ
สี่ สี่อยู่ท้าย
2 4
เดี๋ยวเด้อค่ะ เป็นบนหรือเป็นล่างนี่หรือน้ำกัน
น้ำกัน
2 4
แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นบนนั่นแหละ เพิ่นว่า2 4แล้วก็7 4วงกลม
7 4วงกลม74บ่ค่ะ
แล้วก็4 4 2วงกลม
42วงกลม
5 4ก็วงกลม
5 4
แล้วก็7 4เอาไปฮะเอาเลยที่เนาะ
เอาแล้วครับเจ็ดเดียวแล้ว
เอาแล้ว บ้านนี้ เอาซุ่มบ่ท่านนั่นได้บัดได้เอาซุ่มบ่ท่านวงกลมได้วงกลม4ตัวไป 2442วงกลมนี่
โอเควงกลม
242วงกลม เดี๋ยวสิไล่ซุมวงกลมมีสี่ตัวนั้นบ่
เออสี่ตัวแล้ว
แม่น
เอา
กล้องเจ้าทรยศเหรอลุงผ้าขากล่องลม
บานี้27
27
25
25
72
72
47
47
45 45ไป
45
แล้วก็57
57
ตัวนี้พ่อเลยเพิ่น
เดี๋ยวเด้อค่ะหนูทวนก่อน
ไม่ได้นี่
4224 4774เป็นตัวเน้น รองลงมาก็จะมี27 25 72 47 45 57แม่นบ่ตา
แม่น
เอาคือหลายคู่แท้
มันหลายแต่ยัง
ฮะ
มันบ่คือเก่า
บัดพ่อเพิ่นสิเอา ลงทุนนำแท้ๆคือหลายคู่แท้บัดนี้
จาก มันหลาย
หลายคู่ก็เอาตั้งแต่วงกลมนี่แล้วค่ะนะ
เอาแต่วงกลม
ต้องกลมเนาะ
อืม
อันซุมนั้นก็เฮ็ดไปโลด แต่ว่าตัวเน้นวงกลม
สิมี นี่มันมีทั้ง74มีทั้ง
เพิ่นมักสี่
54
งวดนี้เพิ่นมักสี่
ที่อยู่ไทย
มี 25
จักทายยังเพิ่นว่ามักสี่ ขอให้มีสี่
โอ้ยมีสี่ติด
แล้วก็เพิ่น นี่ซุ่มใส่สี่ เบิ่ง นี่ของเพิ่น
ใช่
นี่เลยของเพิ่นดินี่
นี่บอกเพิ่นให้มาเลยแม่นบ่ครับ
เออ
บ่เขียนดอก
ในช่อง
นี่เพิ่นให้มา
สรุ ปเลขมีที่มานี่ เพิ่นให้ท้ายสี่ จับให้24 74 42 54เป็นตัวเน้น สำหรับเลขที่ซุ่มบ่เน้นจะมี72 27 25 47 45 57แม่นบ่ค่ะตา มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
อืม
แม่น
นี่ซ้ำนี่แหละ
หลายเด้ หลายแต่เลขท้าย
เลขมันหลาย
ท้ายสี่
งวดนี้ข้อย บ่มั่นใจนำเพิ่น
คนว่าหันน้อยๆ
แม่น
เพราะ FC สิซื้อนำเอามาหลาย
มันเลขหนึ่งหั่นมันเข้ากับมงข่อยเด้
คือหลายแต่นะ
หลาย
มันเข้ากับมงข่อยได้ไง
แต่ว่าก็เอาตั้งแต่อัน เพิ่นวงกลมไว้ให้เนาะ เพิ่นวงกลมไว้ให้ก็สิบ่หลาย
เออเพิ่นวงกลมตัวเพิ่นมัก แต่เพิ่นก็ซื้อมาทุกตัวแต่ว่าซื้อน้อยลง
24 42 74 54นี่ เพิ่นวงกลมไว้
เข้าใจปะ
แสดงว่าเพิ่นบ่มั่นใจ
ให้นะครับ
เพิ่นมักซีตัวเดียว
อืม
มักซีเป็นไทยสำเร็จเลย
ซีเป็นไทย
ครับ
เพิ่นมักแต่ว่าบ่ให้ประมาท ให้กลับพร้อม
ครับผม
เพิ่นให้กลับแม่นบ่ครับงวดนี้
ซุ่มติด ซุ่มติดซีนี่ ให้กลับพร้อมบนเลย เพิ่นว่า
โอ้ไทยซีบนเนาะนี่เนาะ
แม่น
อันสองตัว45กับ57นี่เป็นเลขรางบ่
เพิ่น
เลขอยู่ในหันซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าบ่
บ่ว่าเป็นลาง ซื้ออะไรทั้งบนทั้งล่าง
โอ้มันกลับกันมันกลับกัน
แม่นตัวเน้นบ่แม่นตัวเน้น
เออบ่แม่นตัวนี้
อ๋อกลับกันเลขมีที่มานะครับ เป็นเลขมีที่มาเลยครับเด้อ เลขมีที่มาของคุณตาพงได้มาแล้ว
อากาศครึ้มเด้อพี่น้อง มีแต่อยากหลับ
เอานอนหาไว้ไว้นอนนอนที่หาไว้ไว้เลย
ว่านี่ยังไงเป็นหยังคือมีแต่อยากหลับเนี่ย
มื้อนี้
อ้าวสรุปเพิ่นให้มาส่ำนี้เด้อค่ะมีแต่สองตัวล้วนๆสามารถซื้อได้บนล่างเน้นที่4อยู่ท้ายเนาะเลข4อยู่ท้าย24 74 42 54ที่เน้นๆนะวงกลมไว้ที่บ่แม่นบ่เน้นก็คือบ่ได้วงกลมนะคะ27
อัน
25
ย้ายอันนั้นหลายเพิ่นก็บ่ว่า
72 47 45 57
อันพ่อใหญ่เฮง
ครับ
เออมึงจะบอกแล้วปัจจุบันนะ
ว่าอย่างครับ
บอกแล้วไป ย้ายอันหนึงนั่นเพิ่นโทรมา
อ๋อ จ้า
เออสงสัยเจ้าสิให้เบอร์โทรเพิ่นติเฮ้ย บัดนี้เพิ่นโทรมาว่า อยากได้เลขนำ
จ้า
เออ
อืม
สามไส้นั่นล่ะ
อำเภอสามไชบ่ค่ะ
เออ
ตามคุณตาให้เพิ่นแล้วบ่
ให้แล้ว มื้อเช้านะ
อืม
เพิ่นโทรมามื้อเช้านี่
อ๋อเลขมีที่มานี่มามื้อใดเพิ่งมาบ่ค่ะ
มามื้อนี้ล่ะ
อืม
เลขมามื้อนี้
ลุง
เลขเพิ่งมาฮอดเพิ่นก็เลยโทรมาเอา
เออ
อ๋อ
คนแรกเลย
ให้ชุดนี้ไปเลยเนาะครับ
คนให้ไปเลย
ครับ
ผมก็บ่แพงเนาะ สิบ่แพง แพงอยู่เทื่อดอก
ครับ
มันบ่แม่นแนวแพงไหมมันเป็นแนวแบ่ง
แล้วก็แบ่
แม่น
ปันนะตา
งปันกันไปล่ะครับ
เออ แล้วแต่โชคไปมันดอก
ครับ
ค่ะ
อยู่ในนี้ จักมันสิออกตัวใดบ่รู้จัก แม่นบ่ซั่นนี่เลขของเพิ่น
ไป จักฮอดเลขสิออกตัวใดตาสิมีหม้องอยู่ติ
แม่น
นี่เรียกของเพิ่นเนาะนี่เนาะ
แม่นของเพิ่นเลย
เลขมีที่มา
เออโดยตรง
ลายมือเพิ่นแม่นบ่ครับ
ลายมือเพิ่น สี่ตัวอยู่เทิงนี่เพิ่นประกบให้แล้ว เพิ่นว่า
อืม
เลขข่อยมันบ่หลายปานนั้นเลขข่อย
อืม เลขคุณตาสิมีหางเดียวสองหางเนาะ
เอ้า ข่อยเห็นแต่มือแรกหมู่เจ้าขึ้นข่อยหมู่เจ้าลบออกติบัดนี้ อัน38 39 34
อืม
ตัว34นี่หมู่เจ้าออกไปมือหมู่เจ้าออก มันมาขับเหรออำเภอหัวเมฆ เขาเจ้ามาถามข่อยหมดทุกคน
อ๋อเขาเจ้าจำตาพงได้
เออเขาเจ้าเอาเลขตัวนั่นดิเอาตัวของข่อยนี่ เอาอยู่ตัวนี้ ตัว
34นั่นน่ะ
เออ34 38 39 34
มันก็มีอยู่บ่แม่นบ่
มีอยู่บัดนี้บัดข่อยมาหาอีกพอบ่เห็น
มาหาอีกบ่เห็นจังได
ตะกี้เปิดขึ้นมันเห็นบับบ่เด้ เลขตาผม
หาช่องบ่เห็น กดแชร์ได้ไหมกดไลค์ได้ไหมเนาะ
บ่เป็นเนาะ
นี่เสร็จแล้วหาเจ้าของบ่เห็นบ่แม่นแต่
<laughs>
FC เด้ขนาดแรงข่าวยังหาเจ้าของบ่เห็น
หาบ่เห็นเพิ่นเลยเขา หาบ่เห็นคุณตาเลยเข้าใจว่าพวกหนูบ่ได้ลงให้บ่ค่ะ
ลงแล้วแต่ว่ามันเห็นทีเดียวเพิ่
อ๋อ
สิเข้าไปเบิ่งอีกเลยบ่เห็น
นลบถิ่มบ่ บ่เห็นจ้อย
โอ้ยเนาะ หาเจ้าของบ่เห็นเงือดไหลพี่น้องเลย
หาเจ้าของ
<laughs> คุณตา
ก็เคยบอกเลข3ตัวคนถือเด้
ขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อค่ะที่หาแนวทางมาฝาก
ครับ
แต่ข้อยหาบ่เห็นแล้วก็โทรไปถาม
FC นะคะ FC โชคดีแนวทางของคุณตาเลขมีที่มานะคะ
เพิ่น เลยเครียดให้ข้อย
ใส่ออกมาซัวอีกตะเกียกันนะนนทิยา เพราะว่าบ่ได้จดเอาน้ำนนทิยาเลยจดบ่ทัน
เอา
ตัวนี้ติ
หากล่องจะมันลมแล้วอะเนาะ
ครับขากล้องร่วมกันเลยงานน้ำกล้องเลย เอาเด้อครับเด้อนะครับ
อันรถที่
เลขมีที่มานะครับของคุณตาพงนะครับเพิ่นให้มาแล้วนะครับเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นก็เอามาแบ่งปันแล้วนะครับ งวดนี้เพิ่นว่า อย่างซีอยู่ไทยซีอยู่ไทยครับว่าที่ซีอยู่ไทยคืออยู่หลักหน่วยแม่นบ่ครับ
แม่น
อยู่หลักหน่วยนะครับเพิ่นว่าต้องอยู่หลักหน่วย นะครับเพิ่นจับให้มานี่คันมีซีอยู่ไทยเพิ่นก็เน้นให้นะครับคือ2 4นะครับแล้วก็7 4แล้วก็5 4มี4 2พร้อมนะครับเป็นตัวกลับนะครับ สงสัยสีน้ำหนักหลายก็มูคือ2 4 4 2นะครับเพิ่นเป็นตัวกลับไว้มันไปทั้งบนทั้งล่างได้เด้อครับเด้อ นะครับ
ไปได้ทุกอย่าง
ส่วนครูร้องนะครับครูร้องก็สิมี2 7 2 5 7 2 4 7 4 5 5 7นี่เป็นครูร้องนะครับ
เขียนไว้จังซี่พ่อใหญ่
น้ำหนักกันหน่อยกว่าจากน้อยก็ได้นะครับ
เขียนไว้คือจังเพิ่นเฮ็ด อันนี้2นี่อันนี้ 7 อันนี้
น้ำหนักหน่อยกว่าจากน้อยก็ได้
4อันนี้5เฮ็ดคือเพิ่นนี่
สิ เป็นสูตรนั่นนะครับ
ครับ
ตามที่เพิ่นให้มานะครับแอดมินเบิง
ผู้ใดมักตัวใดเอาตัวนั้นโลด
เพิ่นให้มานี่เพิ่นสิให้มาเป็นหลักนะครับแต่ว่าคุณตาเพิ่นก็สิบอกมา ผิดสูตรจักหน่อย
ผิดสูตร
เพิ่นสิให้มานี่มีอยู่4หลักนะครับมีอยู่4หลักคือมีหลัก2นะครับมีหลัก2หลัก7หลัก4หลัก5นะครับ หลัก2สิมี2 7 2 4 2 5นะครับ หลัก7สิมี7 2 7 4 7 5หลัก4สิมี4 2 4 7 4 5หลัก5สิมี5 2 5 7แล้วก็5 4มันเป็นโตกลับกันนะครับเป็นโตกลับกัน
มันกลับไปซื้อ
ทั้งหมดทั้งมวลรวมมาแล้วก็สิเป็นคือจังอยู่ในสมุดเล่มนี้นะครับเพียงนนทิยาเพิ่นเขียนไว้นี่เด้อนะครับ
อันโตวงกลมมัน